เผยเคล็ดลับสามสูตรช่วยให้ผิวดีผอมเร็วเพียงแค่ใส่มะนาวในกาแฟดำและผสมของสามอย่างต่อไปนี้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ขอเอาใจคนรักสุขภาพกันสักหน่อยนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบดื่มกาแฟดำเป็นประจำหรือชอบดื่มน้ำเต้าหู้เป็นประจำจะดีกว่าไหมถ้าหากมีวิธีการดื่มที่จะทำให้คุณมีสุขภาพดีมากขึ้นเพราะวันนี้สุดติ่งมีเคล็ดลับง่ายๆที่จะช่วยให้การดื่มแบบธรรมดาของคุณไม่ธรรมดาอีกต่อไปเพียงแค่ให้คุณผสมสามอย่างต่อไปนี้ก็จะช่วยให้การดื่มกาแฟ การดื่มน้ำเต้าหู้มีประโยชน์ต่อสุขภาพสูงสุดนั่นก็คือ หนึ่ง กาแฟดำใส่น้ำมะนาวสำหรับท่านที่ชอบดื่มกาแฟดำเป็นประจำถ้าหากดื่มแบบไม่ใส่น้ำตาลก็จะทำให้การดื่มกาแฟดำมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆและสำหรับท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบขับถ่ายท้องผูกถ่ายยากแนะนำว่าให้ดื่มกาแฟดำใส่มะนาวจะช่วยให้ปัญหานี้หมดไปนะคะเพียงแค่ให้เตรียมกาแฟดำหนึ่งแก้วเหมือนที่ดื่มในทุกวันนั่นแหละแล้วก็ให้บีบน้ำมะนาวลงไปผสมหนึ่งลูกโดยให้ดื่มในตอนเช้าก่อนรับประทานอาหารเพื่อจะช่วยกระตุ้นให้ระบบขับถ่ายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเพราะในน้ำมะนาวจะมีไฟเบอร์ที่ทำหน้าที่ช่วยจัดการสิ่งตกค้างช่วยจัดการไขมันที่เกาะอยู่ตามผนังลำไส้ให้หลุดออกไปและที่สำคัญยังช่วยลดหน้าท้องได้เป็นอย่างดีซึ่งสูตรนี้ขอแนะนำว่าท่านใดที่มีปัญหาอย่างที่ได้กล่าวมาควรชงดื่มเช่นนี้อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งจะช่วยให้คุณมีสุขภาพดีอย่างน่าเหลือเชื่อเลยล่ะค่ะ สอง น้ำเต้าหู้ใส่น้ำมะนาวสำหรับน้ำเต้าหู้เนี่ยก็คือเครื่องดื่มอีกชนิดหนึ่งที่คนรักสุขภาพนิยมดื่มกันทุกเช้าและน้ำเต้าหู้เป็นเครื่องดื่มที่อุดมไปด้วยโปรตีนที่ได้จากธรรมชาติแถมยังเป็นเครื่องดื่มที่ดื่มเพื่อช่วยลดน้ำหนักได้ด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเป็นน้ำเต้าหู้ที่ไม่ใส่น้ำตาลด้วยนะและเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดควรดื่มน้ำเต้าหู้ใส่น้ำมะนาวด้วยโดยให้ผสมน้ำเต้าหู้หนึ่งแก้วใส่น้ำมะนาวหนึ่งลูกผสมเข้าด้วยกันแล้วดื่มซึ่งสูตรนี้นอกจากจะช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นแล้วยังช่วยให้หน้าท้องแบนราบผิวพรรณเปล่งปลั่งดูมีน้ำมีนวลและที่สำคัญยังช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้เป็นอย่างดีซึ่งสูตรนี้เหมาะกับคนที่มีอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปมากๆเลยล่ะค่ะเพราะจะช่วยให้ระบบการไหลเวียนของเลือดดีขึ้นอีกด้วยและน้ำมะนาวนั้นยังมีส่วนช่วยในการป้องกันมะเร็งในบางส่วนได้อีกด้วยนะคะ สาม น้ำมะนาวโซดา สูตรน้ำมะนาวโซดาเพื่อสุขภาพ เราจะต้องเตรียมโซดาครึ่งขวด น้ำมะนาวหนึ่งลูก และน้ำผึ้งหนึ่งช้อนโต๊ะ จากนั้นก็ให้เทส่วนผสมทุกอย่างเข้าด้วยกัน และเพื่อเพิ่มความอร่อยมากขึ้น ให้เติมน้ำแข็งลงไปด้วย จะทำให้การดื่มแล้วรู้สึกสดชื่น ซึ่งเครื่องดื่มน้ำมะนาวโซดา จะช่วยให้คุณรู้สึกกระปรี้กระเปร่า ที่สำคัญยังเป็นเครื่องดื่มที่ช่วยดีท็อกซ์ช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น น้ำโซดาจะช่วยให้คุณรู้สึกสบายท้อง ไม่แน่นท้อง ทำให้หายใจสะดวกมากขึ้น ดังนั้นถ้าหากอยากรู้สึกสบายท้อง ผิวพรรณดี รูปร่างสวย ก็อย่าลืมดื่มน้ำมะนาวโซดาให้ได้ทุกวันนะคะ และท้ายสุดนี้สำหรับท่านใดที่ไม่ชอบเครื่องดื่มทั้งสามสูตร ก็สามารถที่จะเลือกดื่มเป็นน้ำมะนาวอุ่นๆหนึ่งแก้วในตอนเช้าก็ได้นะคะ เพียงแค่เตรียมน้ำอุ่นหนึ่งแก้ว น้ำมะนาวหนึ่งลูก ผสมเข้าด้วยกันแล้วดื่ม ก็จะช่วยกระตุ้นให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นเช่นกัน อีกทั้งยังช่วยให้ระบบการย่อยอาหารทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วย และน้ำมะนาวอุ่นยังมีส่วนช่วยในการลดน้ำหนักได้เช่นกันค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ